Shopee กำลังลดค่ารอบ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอยู่กับผมหนึ่งนะครับ ก็อย่างที่หนึ่งบอกไปเมื่อกี้นะครับ Shopee กำลังจะลดค่ารอบนั่นเองนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับค่ารอบของ Shopee เนี่ยปกติอยู่ที่ 40 บาทนะครับ ซึ่ง หลังจากวันที่ 31 นี้นะครับ 31 ตุลา 2565 นี้ ค่ารอบ Shopee นะครับจะปรับลดลงนะครับในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนั่นเองนะครับ มาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าค่ารอบเนี่ยจะลดลงไปเหลือเท่าไหร่นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างนะครับของกรุงเทพนั่นเองนะครับ เริ่มต้นที่ 38 บาทนะครับ ยังไม่รวมโบนัสนะครับ ระยะทางนะครับ0ถึง1กิโลเมตรแรกนะครับ 38 บาท 1ถึง2กิโล 38 2ถึง3ก็ 38 4 3ถึง4ก็ 38 นะครับ 4กิโล 40 บาทนะครับ4ถึง5กิโลนะครับ แล้วก็5ถึง6กิโลนะครับ 49 บาทนั่นเองนะครับ6ถึง7กิโล 57 บาทนะครับ7ถึง8กิโล 65 บาทนะครับ8ถึง9กิโล 73 บาท9ถึง10กิโล 82 บาท เอาสั้นๆ เท่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวหนึ่งขึ้นตารางไว้ให้ดูนะครับ เพื่อนๆสามารถหยุดไว้ดูได้เลยนะครับ หมายเหตุนะครับ ระยะทางนะครับจะเริ่มต้นนับจากร้านค้านะครับ ไปยังปลายทางของลูกค้า หากไรเดอร์วิ่งนอกเส้นทาง GPS ที่บอกไว้นะครับ หรือว่าทางลัดทางบริษัทจะยึดระยะทางจาก GPS เท่านั้นนะครับ ในการคำนวณระยะทางของออเดอร์ก็คือเราวิ่งทางลัดได้นั่นเองแหละ แต่ว่า ไม่ได้แบบลดราคาหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับ ยกเว้นถ้าเกิดเราวิ่งทางอ้อมนี่ อันเนี้ยก็จะเป็นอีกเรื่องนึงนะครับ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าทางอ้อมจะเพิ่มให้หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเกิดเราวิ่งทางลัดเนี่ยค่ารอบเราได้เท่าเดิมนะครับ และส่วนสำหรับปริมณฑลนะครับ ปริมณฑลก็ปรับลดลงมานะครับ ปริมณฑลนะครับก็0ถึง1กิโลเมตรนะครับ37 บาทนะครับ เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นที่ 37 บาทยังไม่รวมโบนัสนั่นเองนะครับ ก็ ระยะทางเนี่ยก็ค่ารอบเนี่ยเอาง่ายๆก็อย่างที่หนึ่งพูดไปก่อนหน้านี้ก็คือแบบเหมือนแบบห่างกัน 1 บาทจากกรุงเทพนั่นเองนะครับ และต่างจังหวัดนะครับ ต่างจังหวัดก็อาจจะมีเริ่มปรับเปลี่ยนกันบ้างแล้วนะครับ ใครลองคอมเมนต์มาบอกได้นะครับ ว่าต่างจังหวัดเนี่ยปรับเปลี่ยนลงไปเหลือเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง มันต้องปรับเปลี่ยนมั้งสำหรับหนึ่งนะครับ Shopee ต้องบอกว่า Shopee นะครับมาแรกๆเนี่ยคืออัดโปรเยอะมากนะครับ เหมือนแบบตอนแรกแบบเอาเหมือนเอาใจลูกค้าแหละ ถ้าพูดถึงในฝั่งโปรโมชั่นนะครับ ก็คือแบบเอาใจลูกค้า แต่เมื่อเอาใจมากเกินไปเนี่ยเหมือนแบบลูกค้าเนี่ยก็จะต้องรอแบบ คือเอาง่ายๆ ลูกค้ารอแต่ส่วนลดของ Shopee คือเวลาที่ไม่มีส่วนลด Shopee เนี่ย ก็ไม่มีคนสั่งนะครับ เอาง่ายๆเหมือนหนึ่งเนี่ย ถ้าหนึ่งจะสั่ง Shopee ทีไรเนี่ยหนึ่งก็ต้องอ่ะ มีส่วนลดเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันต่างจากหลายๆค่ายนะครับ และใน Shopee เนี่ยภายในของเขาเนี่ยก็เริ่มแบบ ลด คืออะไรลดพนักงานไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับหลายหลายร้อยคนน่ะถ้าถึงจำไม่ผิดนะครับตามข่าวที่ออกมาเนี่ยก็น่าจะสภาพคล่องของ Shopee ช่วงนี้อาจจะแบบ ไม่ได้ดีนะครับไม่ได้ดีเลยนะครับอาจจะแบบเปลี่ยนหนึ่งเผลอๆเนี่ยหนึ่งคิดว่านะอันนี้ในความคิดส่วนตัวหนึ่งนะครับถ้า Delivery Food เนี่ยหนึ่งคิดว่า Shopee เนี่ยอาจจะไปก่อนเพื่อนก็ได้เลยนะครับเพราะว่าเขาอาจโปรมาเยอะมากถ้าเกิดเขารู้สึกว่าเขาขาดทุนแล้วเขาไม่น่าจะทำต่อหรือเปล่านะครับอันนี้ก็อยู่ที่ในอนาคตนะครับแต่ว่าตอนนี้เหมือนเขาเข้ามาแย่งเป็นส่วนแบ่งการตลาดนั่นเองนะครับส่วนค่ายอื่นๆนะครับยังไม่มีค่าย ไหนที่ปรับลดราคานะครับนอกจาก Shopee นะครับในช่วงนี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงเรื่องราคาค่ายแรกในรอบปีเลยนะครับในรอบแบบประมาณแบบเป็นปีนะครับที่ ลดค่ารอบลงมานะครับเพราะว่าตั้งแต่โควิดมา โควิด บูม <laughs> โควิดบูมก็ทำให้อาชีพ Delivery บูมนะ แล้วก็แบบ โควิดมาอะไรหลายๆต่างมีแต่ละค่ายเนี่ยเปิดแข่งกันเยอะแยะมากมายนะครับตรงเนี้ยเป็นช่วงที่เข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับแบบต้องบอกว่าปกติแทบจะ 100% แล้วอ่ะคือทุกคนก็จะเห็นใช่ไหมครับว่างานแต่ละที่แต่ละค่ายเนี่ยลดน้อยลงไปหมดนะครับไม่ได้แบบไม่ได้มีมากเหมือนแต่ก่อนนะครับไม่ได้มีมากเหมือนแต่ก่อนไม่ใช่ไม่ได้มีมากเหมือนแต่ตอนโควิดนะครับต้องบอกว่าตอนนี้มันคืองานมันคืออาชีพ Delivery ที่มีมาก่อนโควิดนั่นเองนะครับช่วงที่1วิ่งก่อนโควิดเนี่ยงานมันก็จะประมาณนี้นะครับก็คือแบบไม่ได้เยอะมากไม่ได้อะไรมากนะครับเพราะว่า มัน คนยังออกไปซื้อกินข้าวข้างนอกได้และพฤติกรรมคนไทยก็คือคนชอบออกไปกินข้าวข้างนอกนั่นเองอ่ะคือแบบคนชอบกินข้าวกับเพื่อนฝูงมากกว่าที่จะมาสั่งนะครับก็ นั่นแหละกลายแต่เป็นช่วงโควิดเนี่ยที่ทำให้ Delivery กลับมาบูมได้นะครับแต่ว่าตอนเนี้ยพอมันบูมขึ้นไปสุดแล้ว เราก็เริ่มกลับสู่ภาวะปกติแล้วโอ้โหตอนบูมขึ้นไปเนี่ยแต่ละค่ายนี่ได้กำไรอะไรนู่นนี่นั่นต่างๆมากมายค่ายใหม่เปิดมาอย่าง Shopee อย่าง Robinhood เนี่ยก็เปิดในช่วงโควิดใช่ไหมครับคือเนี่ยเข้ามาทำการแข่งขันตอนนั้นเยอะมากนะแต่ตอนเนี้ยเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว ค่าบริการก็ อาจจะลดน้อยลงไปเราเป็นคนขับเนี่ยก็อาจจะได้น้อย ลงไปนั่นเองนะครับงานก็อาจจะได้น้อยลงแล้วก็คนขับเนี่ยช่วงที่รับจากโควิดมาเนี่ย คนขับเขารับเยอะมากเลยนะครับแต่ตอนนี้คนขับก็ เยอะกว่างานไปแล้วนะครับทุกค่ายนะครับคนขับเยอะกว่างานนะครับเขาก็เลยแบบเลือกที่จะหาวิธีเอาคนขับออกไปอย่าง LINE MAN อย่างเงี้ยที่1โดนออกก็คือแบบไม่ได้วิ่งนานก็โดนปิดระบบก็ไหนอะค่างานอิสระนั่นแหละเดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังนะครับเดี๋ยวนี้แบบ Delivery มันไม่ใช่งานอิสระเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับหลายๆเหตุผลเลยนะครับแต่ว่าเขาก็ยังใช้คำว่างานอิสระอยู่นะเดี๋ยวมาพูดให้ฟังนะครับก็นั่นแหละครับค่ารอบนี้นะครับจะเริ่มปรับเปลี่ยนในวันที่31ตุลาคม2565นั่นเองนะครับก็ นะครับ ทุกคนก็ ใคร คิดว่ามันไม่ไหวหรือว่าอะไรเงี้ยต้องมองหางานประจำได้แล้วนะครับ หรือว่าหาอย่างอื่นทำได้แล้วนะครับหนึ่งรู้สึกว่าตอนนี้มันไม่ใช่จุดสูงสุดของอาชีพ Delivery แล้วมันเลยมาแล้วนั่นเองนะครับ ก็วันนี้หนึ่งมีเรื่องมาอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของหนึ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ